สามเทคนิคตีสนิทกับลูกค้า หนึ่ง ช่างสังเกต บางทีเราเข้าไปคุยกับพี่ผู้จัดการฝ่ายบัญชีใช่ไหมครับ แล้วเราเห็นพี่เขาอ่ะอาจจะใช้รูปกงยูเป็นวอลเปเปอร์ของแล็ปท็อปครับ เราก็อาจจะชวนพี่เขาคุยครับว่าโอ้พี่เอชอบกงยูเหมือนกันเหรอคะ หนูก็ชอบกงยูค่ะ ซีรีส์เรื่องกอบลินเนี่ยกงยูหล่อมากเลยค่ะ สอง ยิ้มแย้มแจ่มใส น้องบางคนครับ เข้าไปคุยกับลูกค้าครับ ทำหน้าเครียด ทำตัวเป็นมาตรฐานบัญชีเดินได้ เข้าไปคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลย สาม รู้จักหยอดมุก เราอาจจะอยู่ fieldwork เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ เราอาจจะชมพี่เขาไปว่า โอ้พี่เอเนี่ยน่ารักจังเลยนะครับ ให้เอกสารผมไวมากเลย ขอผมอยู่ต่ออีกสองอาทิตย์ได้ไหมครับ เวลาเราหยอดมุกแบบนี้เนี่ย ลูกค้าจะรู้สึกเป็นกันเองกับเรานะครับ แล้วเขาจะให้ความ